สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาแนะนำนะคะ S3+ นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด 3 หน้า 3 โฉมด้วยกันนะคะ หน้าแรกอันนี้นะคะเป็นหน้า original เลยค่ะ ส่วนมาอันนี้ เขาชื่อว่าหน้าน้องฮิปโปนะคะนี่ ก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วก็อีกหน้านึงค่ะ อันนี้มุ้งมิ้งมากแล้วก็สดใสนะคะ ชื่อหน้าว่าหน้าการะเกดค่ะ ทั้ง 3 หน้านี้นะคะ พร้อมส่งแล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่จองไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตอนนี้เรากำลังทยอยส่งมอบแล้วนะจ๊ะ และก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ดูรถไฟฟ้า IMIO นะคะ หรือว่าจะมาทดลองขับนะคะ อย่าลืมนะคะมาได้ที่โชว์รูม IMIO Auto Shop ราชพฤกษ์ตรงนี้นะคะ หรือว่าอยากทราบว่าหน้าไหนมีสีไหนบ้างนะคะ แล้วก็ภายในเป็นยังไงฟังก์ชันเป็นยังไงนะคะ ยกหูโทรถามได้เลยค่ะ กับเซลล์ทุกคนเลยนะคะ หรือว่ากับเกดเองก็ได้ หรือว่าจะทักแชทมานะคะใน Facebook เพจแบบนี้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ หรือจะช่องทาง TikTok ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ